สบายดีพี่น้อง สบายดี สีนวลมันนาคือเก่าพี่น้อง เบิ่งสาวจ่อยตำบักหุ่งพี่น้องบาดนี้
สวัสดีครับ
กินข้าวหลังจากขุดห้องน้ำ เฮาก็สิกินข้าว สาวจ่อยก็ตำบักหุ่งบาดนี้ ตำบักหุ่งสู่กิน มาแล้วก็ตำบักหุ่งพร้อม แซ่บเลยเพิ่นตำนี่ ปลาแดก ปลาแดก อันนั้นปลาแดกปรุงบ่
ปลาแดกสวรรค์จ้า
ปลาแดกสวรรค์
มีครบพี่น้อง
ครบเครื่องเนาะ
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง อร่อย เบิ่งเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เซียนคล่องขนาดพี่น้อง ไวปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่มีได้ครึ้มได้แต่ว่าเนาะ
ปรุง
ปลาแดกปรุง
เออ จอผู้แซว ปรุงก่อนพี่น้อง
เบิ่งสาวจ่อยตำบักหุ่งพี่น้อง
เปิดเพลงผิดกฎหมาย นะ กินแห้งเลย
กินแห้งอะไรเนาะ เสียงปึกปักข้างหลังพี่น้อง
แซ่บจ้า
แซ่บพี่น้อง สาวจ่อยเฮ็ดแซ่บเด้ เฮือนพวกนี้แคมท่งนาให้พี่น้อง ข้าวเขียวงามไปแล้ว ท่งนากว้างแล้วท่งนี้ โอ้ เป่าพัดลมแฮงเย็นๆ มาพี่น้อง โอ้ย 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 เฮ็ดปลาต่อมาเพิ่นก็เฮ็ดเรียบร้อยพี่น้อง แล้วตำบักหุ่งคนละถา จ่อยตำเรียบร้อยก็
เดียวพี่น้อง
ยังอีก อดอีกจักหน่อย หมากนาว นาวก็หน่วยโลงเอาอยู่เนาะ ตัวนั้นแฮงใหญ่เนาะ หน่วยตัวนั้นนะ โอ้ มุมไผมุมมันพี่น้อง
พี่น้อง คนละมุมพี่น้อง ถ่ากินข้าวเที่ยงนำสาวจ่อยพี่น้อง ขุดห้องน้ำแล้วก็ถ่ากินข้าวอีก
คุณเจ๊ก็เล่าพี่น้อง โดย <laughs> สบายดี สบายดีพี่น้อง
คนละมุม
ได้ประมาณนะ เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
ยอดพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง หอมมาเลย หอมกะด้อ หอมกะด้อ กลิ่นหอมมาเลยเนาะ ใส่แล้ว โอ้ย เต็มซกพี่น้อง เต็มครกพี่น้องเอ้ย หอม กลิ่นหอม หุยหุย เรียบร้อยพี่น้อง
เตะดังหุย
เตะดังหุยหุยบ่ หอมกลิ่นแฮงอีหลี เต็มซกพี่น้อง เต็มซก โอ้ย แตงกวาทินห้าวสิเนาะ ทินแก่เลยนะ คักขนาดเลย หอมพี่น้อง หอม อุ้ย น้ำลายไหลเยอะๆๆๆ พี่น้องเอ้ย
เตะดัง
เตะดังตับๆ พี่น้อง แซ่บ เติมปลาแดก เติมปลาแดกใส่อีกเพิ่นว่า
เผ็ด
เผ็ด โอ้ เผ็ดขนาดเพิ่นว่า เผ็ด เผ็ดขนาดนี้พี่น้อง
กินกันน้ำลาย
จะกินกันน้ำลายแตกแล้ว น่าแจ๋วพี่น้อง
เห็นแล้ว เรียบร้อยจ้า
เอาเลยเนาะ เอาเต็มใส่กระโตกกระต้าเลยพี่น้อง แต่งกิน ตักใส่ถ้วยพี่น้อง ต้องตักใส่ถ้วยหอมขนาด ผักเปื่อย ผักขี้ป๋าในนะแม่นะ ผักอันเนี้ย
กระบุน
กระบุนไม่แม่นผักคิ้วนะ ผักคิ้วนะ
คิ้วแซ่บ คิ้วแต่คิ้วแซ่บ ผักหอมๆ พี่น้อง แซ่บๆ อันนี้นะ
เรียบร้อยพี่น้อง
เรียบร้อย เรียบร้อย
ก็ไม่ใช่ตัดกินกับหวานอะไรก็ได้ มันถึกเลยไปทาตอน
เย็นเด้เนาะ มากระลมเอื้อเอื้อเย็นขนาด โอ้ย ลมเย็นกันนะ จะจังหนาวไปมาเนาะ ลมนะ เอาไป กำลังกินข้าวพี่น้อง กำลังกินข้าว กำลังสิกินข้าว ตักใส่ถ้วย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง แซ่บ
มันอ่อนเนาะ
แกะเด้ แกะเด้
ธรรมดา ยางเนาะ ราคามันครับ
บ่มีตลอดเนาะ
บ่อยากแจ้งปานใด
ห้องซะจ่อย
2 นาทีพัน
คน อันนี้ มากินข้าวพี่น้อง
มาเบิดมื้อเบิดคืนบ่
3 โมง
บ่อยากได้พี่น้อง กินต่อพี่น้อง
มาบ้านนอกเขามาค่ะ
กินต่อพี่น้อง มาเด้อ
กินต่อ กินต่อ
แซ่บตำบักหุ่งซะจ่อยค่ะ กินเป็นแซ่บค่ะ
โอ้ย เผ็ดอีกแล้ว
นั่นบ่
มีเพลงไหมลูก
ได้ ได้ ได้
ได้
ได้
แซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
แค่รับทาน
หัวปลาคองนี่เนาะ
โอเคป่ะ
ปลาคองกับปลาคอตัวแซ่บ
ปลาคอและ
แซ่บ
ปลาคอแซ่บบ่
แซ่บสองอย่าง
ปลาคองแซ่บไป
ให้เลือกปลาคอกับปลาคองอยู่เด้อ อันไหนดี
ฮะ
แล้วเอาหอยกี้
เบิดซองพี่น้อง
เบิดซองให้จ้ะ
หาน่ากินบ่เลือกนะ
กินได้ไหมบ่
ปลาเป็นยังไงบ้าง มันเย็นเนาะ
ปลาเป็นชุดเนาะ
นอนผักหันได้เลย
อ๋อ อากาศเย็นเนี่ย
เย็นผักเลย
มันหายได้ตอนหนึ่งตอนช่วงหนึ่งบ่
เย็นนอน
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้อ จู
ใช้
กะลาจู
แซ่บ
กำลังกองแกงกองแกง
พี่น้อง
คือทำกินยังเนาะ
โต้ลมแรงกันแล้วพี่น้อง แรงมาโคกาโคกาเนาะ ไม่เคยแต่เนาะ
มาเด้อ
ต่างวะ
มาเด้อข้างนอกเด้อ
พี่น้องไปจอดมาคุณมา
จ่ายแล้วนะ ทันกันไปมาปะ กับตรงกันไปมาปะ
อ๋อ
มาเด้อ กินข้าว ป้อง
มาเด้อ มาเด้อ
ป้อง ป้อง
เสี่ยว เสี่ยวโพสต์ที่กับเรา
มา มา
บ่ได้ยินพี่น้อง
เสี่ยวโพสต์โซโล่เหมือนเนาะ
ฮะ
แม่นๆ
บ้านเดียวกันนะ แต่ว่าบ้านเดียวกันพี่น้อง ทุกคน
ก็พอน้องคิงคำ
บ้านเดียวกันพี่น้อง บ้านเดียวกัน บ้านมันบ่มีคือกัน
ไปนอกกันแล้ว
ไปนอกกันเลย บ้านเดียวกันพี่น้อง
พ่อ
มันอยู่นำกัน
เฮาเลยติดต่อ
ติดต่อนะ
ข้าวสปิน
ต่อสปินใช่ปะ
สปิน สกองเนี่ยซับ บ่แพ้สกองซ้ำสปิน
เอาไว้น้อง เจ๊เกาเหลากับสาวจ่อย แซ่บ มันมีหลายคนพี่น้องว่ามันเนาะ เทื่อแรกนะเนี่ย กินข้าวนำกันเทื่อแรกพี่น้อง กินข้าวนำกัน
แม่น
มันลองปลูกเลย เดี๋ยวจะพาคอดู หรือว่าพาคอแต่ละ นี่เป็นแซ่บเนาะ
เป็นที่ตัก เฮ้ย เดี๋ยวนี้
ฮะ ทำไมนั่งมา
กินข้าว แล้วมันข้าวเดียว ไปฟังแล้วไปฟัง
ได้แล้วพี่น้อง
ทานหลับมึงแล้ว
ได้แล้ว
มาอิ่ม
ได้จ้า
มันเถอะไหม มันต้องเหลือได้นะ มีได้ไม่ได้เนี่ยกินได้ปะเนี่ย
ครับ
มาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงกับอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
กินต่อพี่น้อง
ข้าวเที่ยงอิ่มมาแล้วพี่น้อง ไอ้ทีมงานขุดห้องน้ำพี่น้อง
อิ่มเรียบร้อย
อิ่มเรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ น่ากินคนเดียว
นี่คือสาวจ่อย
มันคือสาวจ่อย จะลาบปลาสาวจ่อย
เผ็ดนะ กินนั่นเซ่เผ็ดๆ แต่มันแซ่บนะผักอันเนาะ แต่ว่าแซ่บ แต่ว่า
ลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อิ่มแล้วยังสาวจ่อยแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ขอสิบ่เห็น